ให้มันหน่อย
โอเค
เออ
เออ น้อยอยู่
มันเฮ็ดยากขึ้นอย่างนี้ได้บ่
บ่ได้อีก
ทำไปบ่มาสิได้ใหญ่คือเก่าได้บัดนี้
บินเบา
บินได้
เดี๋ยวทำไม
เอ้าพับไปได้เด้อ
เห็นไปเห็นมาอีกนะ
บ่ฮัก
หักแล้ว
มันสิหักเลย
บ่ฮัก
กูเห็นมันพับยังไงมันบิดยังไง
พับขาพับเขาข้างกลาง
มึงอย่าบอกลังมึงพับบ่ได้เงื่อน
มันบ้าที่เขาพับสองอันอยู่เฮือนนั่น
ไปล้างพับออกให้มันพับเบิ่ง
ถ้าเต้นนี่ก็สร้างนอนอยู่นั่น
เอากันแหละมึงพับไปเดียว หักพับหัก
เออนั่นยับเข้าไปนั่น เอา เอา
ไปล้างมึงจัดการ
มีแหม แล้วบี้สิพับให้มึงนั่นพับ ไม่ได้เด้อละคน
ขับต้องแล้ว
ไม่ได้เลย จับจับแต่แต่ได้
เดี๋ยว ปักไฟปักไฟได้เหยียบโทรศัพท์
ไม่รู้ไอ้ไอ้ต้อมันสอน ยัง
งานงานนี้มีเฮ
เลขแปดเลขแปด
คนเก่งๆอะไรไอ้คนเก่งๆอะไรมันพับไม่ได้
บ่ได้ออกออกออก
พับก็ ไอ้ดีพับยังไง
ไปล้างผู้จัดการ
เนี่ยไปอย่างนี้เนี่ย ยกลูกไป
พับไม่พับไม่
ใส่เสื้อผ้า
คนเยอะแยะร้องไม่ เอาเอาไม่
ทางอะไรกันจะได้สด
โอ้ก็
ไม่ได้ เดี๋ยวฮัก
หักหักหัก
ไอ้ต้อมันไอ้ต้อมันสอน
มาล้างมาพับ นี่เป็นไปพับเดี๋ยว
เมื่อกี้ครับ ปีแป๊บนึง
มันสิหักหมดเลย
มันบ่ฮักหรอก
มันบ่ฮัก
นี่มันข้างมันก่อน
อ่ะบิดบิดบิดเอ้า
โอ้ยเขา
ไม่ได้
นี่จะสิรู้เห็นอย่าง
เออแล้วเขามาแล้วบอกว่ามันหน่อยๆนะ
หักแล้ววัน
ช่วยกันทั้งสามคนแล้วตอนนี้ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละ
ไปท่าไหนพี่
บัว คนไหลสดกับพี่ยิวผู้บอกไป
จับอย่างนี้แหละ
ไอ้พับ
ไปพับล้างไปพับให้เป็นกับ
นิ้วนิ้วนิ้ว
ดีทุกคน
นอนเป็นหยังนี่พับเองกับของไหนคือบ่พับนี่นะ
ได้แค่นี้แล้ววะ
ได้ไหม
ไม่ได้
ไปล้างลองมึง
นี่แหละ เอาพูกไป
ได้แล้ว
เชือกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอพี่หลังมันไปทำดูมันเคยทำของลูกมัน
อ่ะพี่หลังไป
ไป
เอาวันที่ติ๊กพี่ไม่เข้าไปไลฟ์สด
อ๋อ
เฮ้ยมาหาไลฟ์สดกันครับเด่นอยู่
ติ๊กต้นหนังคือบอก
นะ
มันบิดบอกที่
มันจะปิดดอก
นี่แม่มันพุ่งงอ
ไป
นี่ อ๋อออกจังสี่บ่ นี่นี่นี่
เป็นแค่มาก
เดี๋ยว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  แมนโมแมนโมแมน
เอาก็บอกชิปเขากันที่นี่
บอไปหูได้หยังหูที่มึงสิอันนี้ได้ติ มัน
โอ้ยกลับไปนี้ไปซื้อเต้นใหม่เด้อ
โมแมนเด้อมึงก่อน
อืม
เดี๋ยว
เห็นมันหักหมดที่
บ่หัก
อืม
จับมึงสีทางมัน จับเข้ามาเลย จับเข้ามานั่นแหละ
พับ
อืม
พับไป
เออมันบิดมันบิดได้
เธออยากใส่
จับตัวนี้มึง
เอากูจับเลย
มันคือสิหยาบของข่อยเหยียบมันก็อันคือกันนี่เอง ตัวของอีพอกับคือกันกับตัวนี้
เดี๋ยว
มันเป็นอันนี้มันก็สิยากกว่าคืออัน
เอาพับตรงนี้
อืมนั่นแหละมันคือเขาอันนี้ก็ได้
ได้
ไม่อันนี้มันไม่เข้า นี่มันมันก็สีเขามันบ่เขานี่
เพราะผมก็พับมา
อืม
แล้วแล้วผีพับมาเลยพับ
ได้อยู่
นี่มันบ่เขาตัวนี้นี่ มันสิได้มันบ่ได้มันบ่เขานี่
แล้วผมก็พับมา
เยียบ
เอาไหม
ไม่ไม่มันเหยียบมันเหยียบพักเลยเลยนี่ โมแมนนั่นมันสิเขามันบ่เขา
มันจะเผาอ่ะ
เออมันคือมันคือตี้ออกขึ้น
มากูหยิบพับเอง
มันพังแล้วเนี่ย
ไม่พังติ๊กไม่พัง
นี่มันหอยต้มเลยพี่ถาม หอยต้มพี่ใส่ดิ วิจับ
บิ๊ก ทับเขามึงมานี่
เอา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 
เอาต้นนั้นยัดเขาสิว่าเอาต้นนั้นยัดเขา
มา
เรียบร้อยโถต้องให้ถึงตีน
โอ้โห
ได้บ่บัด
กูดูกูดูเซียนมาดนแล้ว
เอาแล้ว
อะไร
โอ้โหทำปีก็ไม่โบก
มาส่งมันมา
แหมถ้าถ้าไม่ได้
วัน
ถ้า
หรือดูจะซอกเสื้อผ้าแกอยู่อย่างนั้นแหละ
บ่ได้มันหน่อยก็มีนะพี่ท่ามันมีหน่อยกว่านี้
ถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เซียนเหยียบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
มันไหนแล้ว
เป็นยังผิดแล้วมันได้
เออขี่แล้วขี่แล้วเราก็ได้ขี่ทุกคนเลย
เอาถุงมันมา
มันเก่า
ดึงดีๆเดี๋ยวขาด
ถูกไหมเนี่ย
มันจะซ้ำนี่วะ
บ่ได้มันหน่อยได้ตู้มันเป็นกระเป๋าสะพาย
มันสิพัดหน่อย
เอาหน่อย
หน่อยกว่านี้มันก็อีกวงหนึ่ง
บ่ได้มันหน่อยมันสิหน่อยมันจะมีกระเป๋าใส่ ถุงเท้าใครนี่ เท้าอ้อมไหมนี่
เนียน
บริษัทมีทุกคนเลยนะ
อืม